วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสัมพันธ์ ดื้นสิริรัตน์ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานอุบลราชธานี พร้อมด้วยนายวสันต์ขายมณี หัวหน้าฝ่ายช่างกล นำเจ้าหน้าที่ในสังกัด พร้อมด้วยรถบรรทุกเทท้ายหนึ่งคัน เครื่องมือและอุปกรณ์ทำความสะอาด เข้าร่วมสนับสนุน กิจกรรมทำความสะอาดหลังน้ำลด Big Cleaning Day และแถลงข่าวปิดสถานการณ์อุทกภัย จังหวัดอุบลราชธานี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายสมเพชร สร้อยสาคู รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานราชการต่างๆ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และกลุ่มจิตอาสา เข้าร่วมฟื้นฟู ปรับปรุง หรือถอนซากปรักหักพัง ทำความสะอาด ขนย้ายสิ่งของ และส่งย้ายผู้ประสบอุทกภัย กลับเข้าบ้านเรือนที่พักอาศัย พร้อมมอบสิ่งของบรรเทาทุกข์ เพื่อสร้างขวัญกำลังใจ ให้กับผู้ประสบภัย ณ ชุมชนโรงเรียนเบญจมมหาราชหนึ่ง ชุมชนวังแดง เทศบาลนครอุบลราชธานี อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี
ชลประทาน ก็จะเอากระสอบทรายมาบล็อก นะครับทีมท่านชลประทานก็มาบล็อกตามแนว แล้วก็ช่วงที่ ช่วงที่มันสู้กับน้ำไม่ได้แล้วแล้วก็ปล่อยก็ทำกระสอบทรายมาเป็นทางเดิน ทางเดินสู้ได้สักระยะหนึ่ง ถ้าขึ้นเร็วก็ต้องปล่อยครับ ศาลากลางบ้านนะครับ แล้วก็บ้านชุมชน ทางนี้เป็นทางขึ้นได้แต่รถเล็กนะครับรถเล็กขึ้นไปแล้วก็ไปขึ้นก่อนที่จะถึงประปาเล็กน้อยนะครับแถวแยกทางเข้าประมงครับ